พิธีบายศรีสู่ขวัญ บางครั้งก็เรียกกันว่า พิธีบายศรี พิธีสู่ขวัญ พิธีทำขวัญ พิธีรับขวัญ เป็นประเพณีอย่างหนึ่งของคนไทยและคนลาว ด้วยความเชื่อที่ว่าทุกคนเกิดมาพร้อมกับสิ่งที่เป็นนามธรรมอย่างหนึ่งที่เรียกกันว่า ขวัญ ซึ่งมีหน้าที่รักษาประคับประคองชีวิต และติดตามเจ้าของไปทุกหนทุกแห่ง การทำพิธีสู่ขวัญจึงเป็นการเชิญขวัญที่หนีหายไปให้เข้ามาอยู่กับตัว และเชื่อว่าเป็นการส่งเสริมพลังใจให้แข็งแรง และมีสติดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาท ประเพณีบายศรีสู่ขวัญ ใช้เครื่องเชิญขวัญที่เรียกว่าบายศรี ทำด้วยใบตองรูปคล้ายกระทง เป็นชั้นๆ มีขนาดเล็กใหญ่ขึ้นไปตามลำดับ เป็น 3 ชั้น 5 ชั้น 7 ชั้น หรือ 9 ชั้น มีเสาปักตรงกลางเป็นแกน มีเครื่องสังเวยวางอยู่บนบายศรี และมีไข่ขวัญ หรือไข่ต้ม เสียบอยู่บนยอดบายศรี มีหลายประเภท เช่น บายศรีตอง บายศรีปากชาม บายศรีใหญ่ ภาษาเขมร บาย แปลว่าข้าว บวกกับคำว่า ศรี แปลว่าสิริ จึงหมายถึงข้าวอันเป็นสิริมงคล หรือข้าวขวัญ มีการพันสายสิญจน์ไว้โดยรอบ เพื่อใช้ผูกข้อมือสำหรับผู้รับขวัญ ส่วนผู้ทำพิธีเรียกว่าหมอขวัญ
บายศรีนั้นมีข้อสันนิษฐานว่าได้ประดิษฐ์ขึ้นมาจากคติความเชื่อของพราหมณ์ พิจารณาจากการนำใบตองมาประดิษฐ์บายศรี เนื่องด้วยใบตองนั้นเป็นของสะอาดบริสุทธิ์ไม่มีมลทินของอาหารเก่าให้แปดเปื้อน และอีกประการหนึ่งก็คือ รูปร่างลักษณะของบายศรีที่ได้จำลองเขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นที่สถิตของพระอิศวร ตลอดจนเครื่องสังเวยก็มีความเชื่อจากคติพราหมณ์ เช่น ไข่แดง แตงกวา มะพร้าว รวมถึงพิธีการ เช่น การเวียนเทียน การเจิม และพิธีการต่างๆ เหล่านี้พราหมณ์เป็นผู้ประกอบพิธีทั้งสิ้น
บาดนี้ข้าขอซื่นตนเจ้านาคราชเทวา ผู้สถิตในฐานแม่นาที่น้องลุนนาฝูงหมู่สาธุชนเอาใจตั้งมโนนำ
กลีบขาวนวลกลิ่นเย้ายวนชวนไฟฝันเมินมา แซมผมงามน้ำนั้นหรือคือเอื้องแสะลวงบวงสวงเทวา
ในภาคเหนือจะเรียกบายศรีว่า บายศรี ใบสลี หรือใบสีนมแมว และจะเรียกพานบายศรีว่า ขันบายศรี เพราะชาวล้านนาจะเรียกพานว่า ขัน แล้วเรียกขันว่าสลุง บายศรีแยกเป็นสี่ประเภท คือ 1. บายศรีหลวง 2. บายศรีนมแมว 3. บายศรีปากชาม 4. บายศรีกล้วย
เอื้องแสงงามเมื่อยามฮักมา ดังคำสัญญาว่าใจนอรอคอย ฮีตคองทำนองแต่เก่า ที่พี่น้องเฮาสร้างสัมพันธ์ไมตรี ฮอดฤกษ์งามมายามพี่น้อง ญาติมิตรทั้งพ้องเฮามีการบายศรี เอิ้นเอาชัยฮับขวัญต่อกัน และเชื่อมสัมพันธ์ได้ฮักกันมั่นแก่น เป็นสายแน่นผูกแขนด้วยฝ้าย เตรียมบายศรีไว้มาโฮมกันเซ็งซา
ส่วนในภาคอีสานจะเรียกบายศรีว่าพาบายศรีหรือพาขวัญ หรือบางท้องถิ่นจะเรียกว่าขันบายศรี ในภาคอีสานจะแบ่งบายศรีออกเป็นสามประเภท คือ 1. พาขวัญ 2. พาบายศรี 3. หมากเบ็ง สาเหตุที่ภาคอีสานมีชื่อเรียกพานบายศรีที่แตกต่างออกไปนั้น ก็เนื่องจากว่าภาคอีสานเป็นพื้นที่ที่มีกลุ่มชาติพันธุ์ไทยที่หลากหลายชาติพันธุ์ เช่น ไทยลาว ไทยย้อ ภูไท ไทโส้ ไทกะเลิง และไทโย้ย
ทั้งของหน่อแคนเปียพากันตีต่อยตอง ต่อยตองซอไข่ส่วนไหล ท่านเอ๋ยฟังยินแท้
มานั่งล้อมพาขวัญละสารพันมีมากหมากผู้ปูปาปะดา มีข้าวหวานปงลงเลียนซ้อน มีซุ้มนางกะสิงฟ้อนหาบแห่โฮมเฮา มีบาสีผ้าเข่าหมากเบ่งพร้อมพังดอกสะมังดอกอมแก้มหมู่มันปาน
ในภาคอีสานที่มีเชื้อสายของเขมร จะเรียกบายศรีว่าบายเสรย ซึ่งแบ่งออกเป็นสามประเภท คือ 1. บายเสรยเดิม หรือบายศรีต้น 2. บายเสรยเทียะ หรือบายศรีถาด 3. บายเสรยจาน หรือบายศรีปากชาม
มาไวไวเทียมคิงยาซา ขวัญเจ้าไปทางโคก อยู่ดงส้นป่า ขวัญเจ้าไปทางนา แซมหญ้าแกมเขา ขวัญเจ้าอยู่นำเงาไม้ใหญ่ไผ่นา กะให้ขึ้นมาสามื้อนี้วันนี้ บัดนี้สิได้ป่าวฮ้องเอิ้นว่า ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย โอ้ย
สีสีสัตดีของข้าเอ๋ย เชิญท่านมาสิง มาสิงตัวข้ารา เล่าข้าน้อยจะขอยกหัตถ์ ขอน้อมนมัส นมัสขึ้นบูชา
ปัจจุบันการทำบายศรีของภาคใต้มีลักษณะเป็นการผสมผสานรูปแบบของบายศรีภาคกลางและภาคอีสานเข้าด้วยกัน และเป็นการทำบายศรีในรูปแบบของการประยุกต์ตามจินตนาการของผู้ทำบายศรี ยกเว้นบายศรีของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เช่น ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ที่ยังคงดำรงบายศรีแบบดั้งเดิม อันเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นตน
ลงจากสวรรค์ สวรรค์ชั้นวิมาน อวาสเสด็จลงมาเอาเครื่องทรง ลงจากสวรรค์ชั้นวิมาน
ดอกไม้นานาพันธุ์ ปรุงเสกสรรรันจวนใจ ศิลปะสำนักในบุหงา
บายศรีของภาคกลางนั้นได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู และมีหลากหลายรูปแบบ อาจสืบเนื่องมาจากภาคกลางเป็นที่ตั้งของราชสำนัก และประกอบกับด้วยคนไทยมีฝีมืออันประณีต ช่างคิดประดิษฐ์ประดอย จึงสามารถเชื่อมโยงบายศรีให้เข้ากับความเชื่อของประเพณีและวัฒนธรรมต่างๆ ได้อย่างลงตัว ซึ่งถือได้ว่าเป็นภูมิปัญญาที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์
นาตยัง ทรงคุณค่า เริงรำระบำมาลา วิ ชะนีมาลีรำเพย
ศรีสู่ขวัญนั้นถือว่าเป็นพิธีที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อคนไทยและคนลาว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เนื่องจากความเชื่อเรื่องขวัญที่เป็นศูนย์รวมของจิตใจ จิตวิญญาณ คอยช่วยเหลือและประคับประคองชีวิตและดวงชะตาให้เกิดความมั่นคง ในปัจจุบันนั้นการสู่ขวัญ การรับขวัญ การทำขวัญ การโฮมขวัญ ยังมีอิทธิพลทางวัฒนธรรมให้เห็น เช่น งานบวช งานแต่ง และงานพิธีมงคลต่างๆ ก็ยังขาดขันบายศรีไม่ได้
หอมมาลาพจร เอ๋ย ขอเทวาช่วยรักษาเธอ
<laughs>
อ้าว หันนี่โยติกาบรรหาบ่อนทางลงบ่อนพระองค์ทรงธรรม ก่อกองละเมืองบ้าน พระสำราญสร้างเสวยปางตุ้มไพร ทุบใหญ่ๆ นี่ละแม่นน้อยๆ บ่มาไกลไพพ้นนี่คันแตกจนจนแตก จนจนละคนมาเพิงสมภารโพธิญาณว่าแยงยศว่าทั่วว่าแดนว่าดิน